สวัสดีครับ ผมช่างปุย Pk Small Fast ครับ วันนี้ครับผมก็พา ท่านผู้ชมทุกท่านครับมารับชมนี่ครับผม เครื่อง ร่อนซิ่ง นะครับของเรานะครับผม <laughs> นะครับเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกครับ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสี น้ำเงินแดงนะครับตัวโครงเป็นสีแดง ตัว โครงภายในนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่จะเป็นสีน้ำเงินมุก นะครับประกายมุก นะครับก็จะมืดหน่อยเนาะ นะครับ ตรงนี้จะ สว่างหน่อย นี่ ตัวนี้ครับเป็นต้นมอเตอร์ต้นกำลัง ขนาดครึ่งแรง ใช้ไฟบ้านครับ ตัวตะแกรงนะครับ กว้าง50ครับ แล้วก็ยาว130เซน แล้วก็มีตะแกรงอยู่2ชั้นนะครับชั้นบน เป็นรูสล็อตนะครับชั้นล่างก็จะเป็น ตะแกรงรูกลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เหมือนทั่วๆไป นะครับ ตัวตู้ลมนะครับด้านหน้าของเราจะเป็นชั้นจะเป็นสแตนเลส นะ นะครับ ตัว hopper นะครับ นี่ hopper จะกว้าง60คูณ60นะแล้วก็ตัวนี้นะครับลิ้นปิดเปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานกลึง ติดอะไรเอ่ยอ๋อไม่ได้ติดบิดเปิด <laughs> นะครับ แล้วก็จะเนิบสีหน่อย คล่องสี นี่ครับ นี่ครับ ก็เปิดมากเปิดน้อยนะครับก็ อันนี้จะเป็นตัวล็อก การใช้งานก็ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะครับก็จะมีล้อ นะ สองคู่หน้าเป็นล้อไม่สามารถสวิงได้นะครับส่วน2ล้อหลังนะครับสามารถสวิงได้นะครับ นี่ คู่หลังเป็นล้อสวิง เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วกัน นะครับ เสียงล้อ <laughs> ไม่เสมอกันเลยเคกครับ ตัวบล็อกนี้นะครับก็เหมือนตัว All New ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะไม่เอาข้าวให้ลองให้ดูเนาะ เพราะว่า จะเอาส่งให้ FC ครับมันจะทำความสะอาดยากนะครับมันจะติดซอกติดหลืบอะไรเงี้ยนะครับก็จะรันเครื่องให้ดูแล้วกันเนาะนะครับตัวนี้ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดก็เป็นตัวรุ่นเรียกอะไรนะ ลืมชื่อ <laughs> เครื่องร่อนซิ่งนะครับ นะครับตัวนี้จะพัฒนาจากตัวรุ่น All New นะ ก็คือ ปรับปรุงเรื่องการร่อนนะครับให้มัน เป็นร่อนระบบที่ว่าสั่นทีๆนะครับ สั่นที นะมันก็จะเร็วขึ้น นะครับ แต่ตัวรุ่น All New ก็จะช่วงชักก็จะประมาณ1นิ้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะ ช้ากว่านี้หน่อยนึงนะระยะชักนะอันนี้รอบจัดขึ้น แล้วก็ การระบบการสั่นเนี่ยก็จะถี่นะครับ ชักสั้นขึ้นงั้นเถอะนะครับก็จะถี่ขึ้นรอบก็ใช้รอบไวขึ้นนะครับการสั่นมันก็จะมากขึ้นนะ เนี่ยมันก็จะสั่นได้ถี่เงี้ย นะครับ <coughs> แต่ความลม แรงความลมความแรงยังคงเหมือนเดิมนะครับบล็อกเดิมทุกอย่างบล็อกเดิมหมดเลยนะครับปรับปรุงก็คือเรื่องสีสันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการระบบสั่น นะครับการสั่นของตะแกรงนะครับผมเพิ่มปริมาณในการสั่นที่ขึ้นนะครับแล้วก็มันจะได้ทำงานได้ เร็วขึ้นนะ ครับก็จะประมาณแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวสายผมก็ทำเผื่อให้เลยนะครับยาว4เมตรนะครับสาย 1.5 เป็นสาย VCT นะครับ กัน เป็นสายอย่างดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ปลั๊กเนี่ย นะครับ แล้วส่วนตัวเบรกเกอร์เนี่ยผมใช้เบรกเกอร์ของ อย่างดีให้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เอาไปเผื่อเลยเผื่อต่อพ่วงอย่างอื่นได้ด้วยนะครับอันนี้ผมใช้10แอมป์เลยนะ <laughs> นะครับแล้วส่วนปลั๊กนะครับก็เป็นปลั๊กยางขากลมนะครับ เนี่ยตัวมาตรฐานเลยนะ ไม่ใช่ปลั๊กแบนนะ ปลั๊กขากลมทองเหลืองเลย เนี่ย ตัวทนทานตัวแบบ นะเนี่ย จัดแต่ของดีให้เลยนะครับ อย่างเงี้ย เสียบเนี่ยปลั๊กก็จะไม่หลวมนะเนี่ย มันจะหลุดยากงั้นเถอะครับ เนี่ย นะครับส่วนสีสันตัวเนี้ยก็จะใช้สีของแบบคล้ายๆของ เรียกสีเลยนะสีที่เขาใช้พ่นรถยนต์อะนะครับอย่างเงี้ย สีพวกเนี้ยนะครับใช้เกรดของอุตสาหกรรมเลยที่ใช้ พ่นกับพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยนะครับสีพวกเนี้ยนะครับเนี่ย แต่ตัวเนี้ยผมก็จะตัวสีน้ำเงินเนี่ยผมก็จะเน้นเป็น ตัวประกายนะครับเป็นประกายมุกนะครับเนี่ยมันจะ สีสันมันก็จะสวยนะอย่างเงี้ย ย้อนแสงมันจะนั่นไหมเห็นไหมนะฮะ นะครับแล้วก็เนื้อฟิล์มของสีมันค่อนข้างแบบแข็งนะครับก็ต้องแข็งแหละนะครับที่เขาเอาไปใช้กับพวกพ่นรถยนต์นะเนาะนะครับ เนี่ย ส่วนแต่ว่าสีแดงไม่ได้เป็นสีเป็นประกายมุกเนาะนะครับเพราะว่า มันต้องใช้เป็นสีแก้วอะถ้าพูดถึงให้มันเป็นประกายมุกนะตอนนั้นก็ไม่ไหวนะ ก็มันเป็น สีอะไรนะสี 2K อะนะครับอย่างนั้นอะ นะจะเป็นสีแดงอะไม่ไหวผมก็เลยใช้สี เกรด กึ่งเงานะ แต่เป็นเกรดของที่ใช้พ่นกับรถยนต์นี่แหละนะครับ สีก็จะทนทานขึ้นนะ เนี่ย ครับก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ นะครับส่วนการทดลองในการใช้ ข้าวร่อนข้าวอะไรเนาะผมก็ต้องขออนุญาต ไม่ <laughs> ทำให้ดูเนาะเพราะว่าในคลิปหลายๆคลิปนะครับผมก็ร่อนให้ดูแล้วเนาะนะครับ เพราะว่าการร่อนกันอะไรมันเหมือนกันหมดแหละนะครับ เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะ นะครับ โอเคนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ผมก็ขอตัวไปก่อนเนาะนะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ